จากเพลงลูกทุ่ง
เดี๋ยวดูเก้าชั้นก่อนเดี๋ยวตอนนี้
เดี๋ยวแม่โจ้แกงหน่อไม้
ผม
แต่คุณยายร้องเพลงนะคะ
บ้าน มาในกรุง โปรดช่วยพยุงให้ความเมตตา
อืม
นะความจนยากผมจึงต้องจากบ้านมา ไม่มีเงินค่าเช่านา สายันสัญญาจึงมาร้องเพล
อ่ะ ใส่ใส่อะไรอีกเดี๋ยวนะ
ง
ใส่ผงนัว
โอ้ยอยากกินน้ำ
ใส่ไปแล้ว
ใส่ใส่ผงชูรสนะคะ
คอแห้งเสียงบดี
ใส่ไปแล้วรอให้มันเดือด แล้วเราก็ใส่ใบ
มาแล้วผมไลฟ์สดได้แล้ว
จบแล้วสิ
จริงเหรอ
อะไรยัง
จริงเหรอ
ไม่ใช่ ผมเป็นผมลืมผมมีซิมอีกซิมนึง
เอ้ยเดี๋ยวตีเลยเพิ่งจะนึกได้ตอนเขาจับเอ้ยกลับหมดแล้ว
เอ้าไม่ได้ไม่ได้อีกเหรอ
ไม่ได
ไม่ได้เมื่อ้กี้ของของนี่ยังหมุนเลย ขึ้นขึ้นแล้วก็หมุน
ผม
ไม่
หมุนหมุน
เป็นของระบบ
ไม่ได้ เพราะหลอก
ระบบอะไรอ่ะ ของของไอ้แคทแคทก็ไม่ได้เหรอ ไม่ได้ไม่สามารถเชื่อมต่อได้
ไม่มีใครได้เลยวันเนี้ย
แม่ผู้ใหญ่กลับเป็นลำหรือเปล่าเนี่ย
จัก
เพราะแกมีไหว้แล้ว
เมื่อกี้ได้ยินเสียง ความรู้มีเพียงแค่ฉันปแปด
อาจจะใส่ใบนี่แล้วนะ
อ่ะ
เอามาแล้วครับสวัสดีครับ
ใส่ไปเลย
โอ้ไม่ได้
มาแล้วบอก
ใส่เลย
ไม่ครับ
วะ
ใส่
รอ
ใบอะไรนะคะ
ไม่มา มันไม่มาครับ
ใบผักสะแงง
มันไม่มา
แล้วก็ผักสะแงะ
อ่ะยังไม่มาเลยจะเอ็ดเพอ
ใส่ผักสะแงง
สะแงะสะ
จะไล่ตี
แล้วก็
แงง
ครับกำลังจะไลฟ์แต่มันหลุดไม่สามารถเทียบต่อได้
สะแงะ
ไม่มาสร้างว่า มาเชื่อมน้ำคอยนี่
โอ้
คอยพะคือได้แท้สะ
อืม
ได้อยู่คนเดียวกลับบ้านแล้วทางนี้
เขาเรียกว่าแกง
ฮะ
แกงเปิด
ไม่ได้ครับ
แกงเปิดค่ะ
ไม่ได้ละไม่ได้ได้ใช้เครื่องใช้เครื่อง
ไม่คอยพะคือไล่ได้งึดไหลของผู้อื่นเขาไล่บ่ได้ได้คอยไล่ได้โอ้แสดงว่าเอฟซีนี่มักคอยหลาย
คือ ของป้าจำลองยังมีไฟอยู่เนาะผมหมดไฟแล้ว
เราบวบมันสุกแป๊บหนึงกินได้แล้ว
โอเค อันนี้ก็สุกเรียบร้อยเรียบร้อย
แต่หนูจะใช่แต่หนูจะใส่ใบยะนางใบอันนี้ใส่ปลาร้าทีหลัง
นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
คอยบ่ไปจุ่มมาเจ้าดอกพยานติดเหลืองเจ้าสูบยา
อ๋อเดี๋ยวเหลือใส่ปลาร้าค่ะใส่ปลาร้า
เพราะว่าถ้าใส่ใส่น้ำปลาร้าก่อนอะ
เดี๋ยวเหม็น
สูบยาก็ไม่ได้
น้ำมันจะไม่ไม่ค่อยเขียวน้ำมัน
เป็น YouTube แล้วจะเลิก
อ๋อ
จะกลาย
ทุกอย่างครับ
มันจะเปลี่ยนสีเลยนะถ้าสีเขียวๆแล้วจะใส่ปึ้งเข้าไปมันออกดำ
สูบบุหรี่ก็ไม่ได้มีควันก็ไม่ได้
เหรอคะ ต้องให้มัน
ๆให้มันใกล้สุกแล้วเราใส่แล้วก็
เมื่อก่อนพี่
เหรอแล้วยกขึ้นเลยเหรอ
เดี๋ยวนี้พี่ทุกข์แทบล้มทั้งยืน
เพลงเพลงนี้ร้องได้ไหม
ใส่น้ำปลาใส่ปลาร้าค่ะ
ก่อนนี้เคยมีแฟนน้ำว่าเดือนเอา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 
ได้ได้ได้
อันนี้ปลาร้าสุกแล้วไม่เป็นไรเพราะแต่นี้คุณจำลอง
ใส่ปลาร้า
กล่อมบรรเลง
ต้อง
อืม
ไปหาจันแรม
แต่ถ้าเกิดไม่ใช่ถ้าเป็นปลาร้าดิบต้องใส่
ว่า
ก็ใส่
ตอนไหน
คนที่เคยหอมแก้ม
เหมือนกันแต่ว่าใส่แล้วก็ให้มันเดือดนี้แล้วก็เอาลง
ยังรักจันแรมไม่มีเสื่อมคลายค่อยมากินน้ำก่อน
โอเค
ใช่
นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ
เสร็จแล้ว
ไปแล้วกลับบ้านก่อน
เหลือแค่ปรุงใ
เรียบร้อ
เอ้ย
เรียบร้อยแล้วนะคะ
กินได้เลย
คนเหมือนกันยามกันทำไม
เดี๋ยวเราไปทานกันนะคะ
ผู้ดีหรือ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ
ใจ
พบกับช่องแก้ว Channel ในคลิปต่อไปนะคะขอบคุณมากสวัสดีค่ะ
ว้าวไม่มีน้ำ ข้าลงน้ำชี โอ้น้องพี่ทำได้ไหมกันตาทาคิดว่าอุ้ยอีนายนั่นมันคือประมากินข้าวสิว่านะเนาะข้าวเราไม่ต้องกินหรอกคุณพี่ เอาอันน้ำน้ำคุณคุณๆบ่บ่
บอกคุณคุณ
อันน้ำคุณคุณจังแซ่บเนาะ
จ้า ร่วงหลายกับบแซบได้เบ้
กูบ้าไหนเอา ดูหน้าตาแกงเนาะแกงเปิด
เอ้ยไป ฮอน
ฮ้อนบ่
สุกแล้ว
สุกแล้วเด้อ ตักใส่ถ้วยให้ FC เบิ่งแน่
อ่ะ นี่ทีนี้ มาอื้อหือเสร็จแล้วนะคะพี่น้องนะ
ถ่ายรูปไปทำปกอะไร
นี่เลยนะคะ แกงหน่อไม้นะคะ เรียบร้อยนะคะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ